วันนี้นะครับในโดฮากาตาร์นะครับผมก็พาทุกท่านนะครับมายังสนามซ้อมของบราซิลนะครับเป็นแคมป์เลยครับที่บราซิลนะครับใช้ในการเก็บตัวในการซ้อมในการเล่นบอลโลกครั้งนี้นะครับในกาตาร์นะครับนี่ก็ป้ายบอกชัดเจนครับว่า เป็น บราซิลแท้ๆนะครับคือเป็นสนามที่ปกติเป็น ของ ทีมอัลอาราบีนะครับก็บราซิลก็เอามาใช้เป็น แคมป์นะครับของเขาในการเล่นฟุตบอลโลกคราวนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในครับดูว่าในแคมป์ของบราซิลเนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างครับผม เรามาสนามนักฟุตบอลนะครับในทัวร์นาเมนต์อย่างฟุตบอลโลกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นสนาม แข่งขันจริงนะครับหรือว่ามาแม้กระทั่งสนามซ้อมอย่างนี้นะครับการตรวจตรวจเข้มนะครับก็มีการตรวจกระเป๋าตรวจว่าเรามีอุปกรณ์แปลกปลอมไหมนะครับตอนนี้ก็ผมกำลังจะเข้าไปใน ศูนย์มีเดียนะครับที่บราซิลเขาจัดให้นะครับ ตอนนี้นะครับนักข่าวนะครับเรียกว่ามากันเยอะมากนะครับแม้ว่าเป็นแค่การเปิดแคมป์ซ้อมของบราซิลนะครับไม่ใช่วันแข่งขันจริง ก็เตรียมตัวนะครับกำลังจะไปทัวร์นะครับ สนามซ้อมแล้วก็ ห้องต่างๆนะครับที่ทีมชาติบราซิลใช้ในฟุตบอลโลกคราวนี้นะครับ สังเกตครับว่านักข่าวนะครับไม่ใช่เฉพาะมีแต่บราซิลนะครับมีเอเชียด้วยนะครับ แล้วก็มีจากยุโรปนะครับเมื่อกี้ผมเห็นนักข่าวอังกฤษแล้วก็มีนักข่าวญี่ปุ่นนักข่าวเวียดนามนะครับเรียกว่ามากัน พร้อมหน้านะครับเพื่อจะไป ทัวร์นะครับแคมป์เก็บตัวนะครับของทีมแซมบ้านะครับซึ่งเป็นเต็งหนึ่งนะครับ โลกคราวนี้ อย่างที่บอกครับว่าบราซิลเนี่ยนะครับตั้งแต่ตอนเข้ารายการนะครับเข้าคลิปนี้ว่า เอามา ขอเช่านะครับขอยืมนะครับ สนามของสโมสรอัลอาราบีนะครับเมื่อกี้ก็มีป้ายอยู่นะครับว่าเป็น อัลอาราบีนะครับ Sport Complex นะครับแล้วก็บราซิลก็มาตกแต่งด้วยสีเหลืองเขียวนะครับให้เข้ากับ ประเทศของพวกเขานะครับในการมาเล่นฟุตบอลโลกคราวนี้ที่กาตาร์ นี่ครับก็มาถึงในตัวสนามข้างในนะครับที่บราซิลใช้ในการซ้อมนะครับ ก็เป็นสนามที่ขนาดดูจากสายตาก็ไม่ได้ถึงกับใหญ่มากนะครับ แล้วก็ไม่มีหลังคา นะครับมีแค่ฝั่งเดียวนะครับฝั่ง นี้คือฝั่งหลักที่มีหลังคานะครับสำหรับสนามของทีมอัลอาราบีแล้วก็เป็นสนามซ้อมนะครับของทีมแซมบ้านะครับ เดี๋ยวไปดูหญ้าครับว่าหญ้า หญ้านี่เป็นยังไงบ้างนะครับของ ที่นี่นะครับบราซิลใช้ในการซ้อม เป็นหญ้าที่ดีนะครับ ผมลอง เดินเดินดูแล้วเดี๋ยวลองจับให้ดูครับว่า ครับ นักเตะดังๆนะครับเนย์ม่าร์อย่างนี้นะครับ ก็ซ้อมที่สนามนี้ นะครับ อันนี้นักข่าวก็ นะครับไปถ่ายรูปกันไปเก็บภาพกันครับ นี่คือเป็นการเปิดนะครับให้สื่อนะครับ จากทั่วโลกนะครับมาทัวร์ แคมป์ซ้อมของทีมชาติบราซิลได้ นี่เป็นที่นั่งนะครับ เวลาโค้ชนั่งนักเตะมาพักผ่อน ก็มี ซุ้ม ตรงนี้มานั่งครับทำพิเศษขึ้นมา มาถึงห้องนี้นะครับเป็นห้องเปลี่ยน เสื้อผ้านะครับของนักเตะบราซิลนะครับ ที่เขาจะใช้ในการ ซ้อมครับในช่วงฟุตบอลโลกคราวนี้ที่ กาตาร์นะครับ ก็เป็น ล็อกๆนะครับเป็นล็อกเกอร์นะครับของนักเตะแต่ละคนซึ่งต้องบอกว่า สิ่งที่น่าสนใจคือทางบราซิลเนี่ยได้ทำรูปภาพของนักเตะนะครับแต่ละคนเนี่ยเอาไว้ตามล็อกเกอร์นะครับก็ถือว่าคนคนนั้นก็จะใช้ล็อกเกอร์นะครับตามรูปภาพนะครับนี่เป็นสามนายทวารนะครับบราซิลนะครับ ก็เห็นตามภาพครับทุกคนคงจะ คุ้นหน้าคุ้นตาอย่างดีนะครับ แล้วก็ไล่ไปเลยครับว่ามีใครบ้างนะครับแต่ละล็อกเกอร์นะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับก็มีเตียโกซิลวานะครับ ดานิโลนะครับ แล้วก็ที่มุมไกลๆตรงนั้นนักข่าวเยอะหน่อย เดาได้ไม่ยากเลยครับว่าเป็นใคร นะครับผมจะพาไปดูครับ นะครับแน่นอนครับว่าเป็นเนย์มาร์นะครับซึ่งนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ได้ความสนใจจากสื่อมวลชนนะครับเยอะนะครับเนย์มาร์ก็จะนั่งคู่กับ นี่ครับราฟินญานะครับริชาร์ดิสันนะครับ ขันขนาบคนละข้างซ้ายขวา นะครับ นักข่าวก็เยอะนะครับตอนนี้ ที่มาในห้องนะครับเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวตอนนี้นะครับ เข้าไปข้างในนะครับ ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำนะครับอ่างอาบน้ำก็จะมีสองอ่างนะครับ นี่ก็ไว้นักเตะเวลาเตะเสร็จนะครับ มันก็มาแช่น้ำกันเพื่อผ่อนผ่อนคลายนะครับร่างกาย สำหรับ ทีมชาติบราซิลนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเขายังไม่ได้เดินทางมาถึงโดฮากาตาร์นะครับ ตอนนี้บราซิลเนี่ยอยู่ที่อิตาลีนะครับ อิตาลี แล้วก็จะบินมา กาตาร์คืนวันนี้นะครับ และจะเริ่มซ้อมเริ่มใช้ ห้องนะครับแต่งตัวนี้สนามฝึกซ้อมนี้นะครับ ที่ผมพาไปชมตั้งแต่ด้านนอกเนี่ยนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับคือวันอาทิตย์ นี่คือครั้งครั้งแรกแล้วก็เป็นการพาสื่อนะครับทั่วโลกมาชมก่อนนะครับเยี่ยมชมศูนย์ฝึกซ้อมของพวกเขาก่อนนะครับ